สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันตรีณปางมณีชาตรีนะคะมาพบกันในช่วงเวลาของรายการพิเศษค่ะกฎกติกาการเลือกตั้งนะคะสัปดาห์นี้ก็จะพบกันในหัวข้อเรื่องของกฎกติกาการเลือกตั้งเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญเจ้าประจำของเรานะคะแขกรับเชิญพิเศษที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้เป็นประจำนะคะทุกๆวันอาทิตย์นั่นคืออาจารย์ kaninboonsuwan ค่ะอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และก็ยังเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายสมัยทีเดียวสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณตรีนปางครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งการสรุปนะคะอาจารย์ได้บอกไว้เรื่องของกฎกติกาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของบทกำหนดโทษตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้รวบรวมเอาไว้
ครับ
อาจารย์บอกว่า สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของอาจารย์ได้นะคะทั้งสองเรื่องเลยทีเดียวนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คณินบุญสุวรรณ ดอท คอม นั่นเองอาจารย์ก็ได้ใส่ข้อมูลเหล่านี้ไปให้แล้วใครที่สนใจนี่ก็เข้าไปดูได้แล้วก็สามารถที่จะโหลดข้อความได้ด้วยนะคะวันนี้อาจารย์บอกว่าจะเป็นการสรุป ทั้งหมดของบทกำหนดโทษนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของกฎกติกาต่างๆวันนี้ก็จะมาทำความเข้าใจกันค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นการสรุปอีกมิติหนึ่งนะฮะในการ
ค่ะ
สรุปบทกำหนดโทษ
ค่ะ
ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็จะ แยกเป็นสี่กลุ่มด้วยกัน นะฮะก็คือกลุ่มแรกก็คือ ข้อห้ามและบทลงโทษสำหรับกรรมการการเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
นะฮะแล้วกลุ่มที่สองก็คือข้อห้ามและบทลงโทษสำหรับผู้สมัครและพรรคการเมือง
ค่ะ
นะฮะกลุ่มที่สามก็คือข้อห้ามและบทลงโทษสำหรับผู้ใช้สิทธิเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่สี่ก็คือข้อห้ามและบทลงโทษสำหรับบุคคลทั่วไป
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งนะของการสรุป
ค่ะ
ว่าด้วยข้อห้ามและบทลงโทษนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราพูดกันไปในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของบทลงโทษสำหรับกรรมการการเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บทลงโทษสำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งแล้วก็พรรคการเมืองแล้วก็บทลงโทษสำหรับผู้ผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยอยากจะสรุปนะครับถึงเรื่องข้อห้ามและบทลงโทษสำหรับบุคคลทั่วไป
ค่ะ
นะครับ
หมายถึงประชาชนทั่วไป
หมายประชาชนทั่วไปนะครับทั้งเป็นผู้สมัครด้วยถ้าบังเอิญไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะฮะแล้วก็ผู้ที่ไปสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม
นะฮะรวมทั้งบุคคลทั่วไปด้วยนายจ้างอย่างนี้นะครับแล้วผู้บังคับบัญชาอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลทั่วไป
ไม่ว่าจะสาขาอาชีพใด ค่ะ ค่ะ
นะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับนอกเหนือจาก บทกำหนดโทษนะฮะที่ได้ สรุปเอาไว้ในสองเล่ม ที่คุณตรีนปางได้กรุณาบอกกับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับให้เปิดดูในเว็บได้แล้วนะครับไอตอนสรุปนี้ที่ว่ากฎกติกาการเลือกตั้งนี้ก็สรุป
ค่ะ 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 อืม
เอาไว้ในเว็บเหมือนกัน
อืมคืออาจารย์ทำสรุปไว้ให้ด้วยนะคะก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไปเปิดดู นะฮะสรุปเป็น หลายๆชั้นนะครับดูได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่ อเราจะพูดกันถึงข้อห้ามและบทลงโทษสำหรับบุคคลทั่วไป
อืม
นะครับ ข้อแรกก็คือห้าม มิให้ผู้ซึ่งมิได้มีสัญชาติไทยเนี่ย
อืม
ใครก็ตามที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยเนี่ยนะครับห้ามเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
หรือจะไปกระทำอะไรการอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อประโยชน์แห่งการเลือกตั้งโดยเป็นคุณเป็นโทษกับผู้สมัครรับเลือกตั้งจะไปพรรคไหนก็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 ไม่ได้
ค่ะ
นะครับถ้าฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
อืม
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
ค่ะ
เห็นไหมครับแล้วก็กลุ่มที่สองก็ก็คือว่าห้ามมิให้ผู้ใดเล่นหรือจัดให้มีการเล่นพนันขันต่อ
อืมค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็อาจจะอาจจะเป็นกลวิธีอันหนึ่งนะฮะที่จะเรียกคะแนนนิยม
ค่ะ แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงนี่มีนะคะ
นะฮะ มีฮะมันมีอยู่ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กฎหมายที่บัญญัติออกมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นกฎหมายที่ไปล้อ
ค่ะมี ค่ะ
ไอ้การกระทำความผิดนะครับการพนันขันต่อเนี่ยมันเกิดขึ้นกับว่าฝ่ายที่เป็นรองเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะพยายามที่จะกระตุ้นเสียงใช่ไหมครับโดยการเอาเงินไปล่อ
ค่ะ
วิธีการเอาเงินไปล่อก็คือเล่นพนันขันต่อก็คือเอาเอาพรรคชั้นเนี่ยนะเป็นรองหนึ่งในสิบ
อืม อืมค่ะ
นะฮะ ร้อยหนึ่งต่อพันบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่คน ที่เขาเข้ามารับรองของเราเนี่ยนะฮะเขาเอาเอาเงินมารองของเราเนี่ยก็ร้อยหนึ่งเนี่ยเขาจะได้พันเนี่ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
เขาก็จะไปรวบรวมเสียงของเขาเองว่าว่า
ค่ะ
ต้องช่วยกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเสียพนันอย่างเงี้ยถ้าได้พนันเนี่ยจะได้ทั้งพันหนึ่ง
อืม อ๋อ มันเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะ
นะ เป็นจิตวิทยาด้วยแล้วก็
ซึ่งอาจจะใช้ได้ผลกับนักพนันแล้วนะคะอาจารย์
แล้วนักนักพนันด้วยนะฮะถึงแม้จะไม่ใช่นักพนันก็ตามนะครับแต่ถ้ามีคนในครอบครัว
ค่ะ อืม
ว่าเนี่ยลูกๆเนี่ยฉัน พ่อเนี่ยไปรับพนันเข้ามานะเขาต่อหนึ่งในสิบนะนะ
อืม ค่ะค่ะ
บางทีเนี่ยต่อกันหนึ่งในร้อยอ่ะ มันก็เป็นวิธีการหาเสียงแบบหนึ่งด้วยด้วยเหตุนี้กฎหมายจึงได้ห้ามเอาไว้ห้ามมีการเล่นพนันขันต่อแล้วก็โทษในการฝ่าฝืนก็คือมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีหนึ่งปีถึงห้าปี
อืม ค่ะ ค่ะ
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดห้าปี
อืมค่ะ
เห็นไหมครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ห้ามไม่ให้ผู้ใดจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหาย
อืมค่ะ อันนี้เราก็เคยพูดแล้วนะคะ
นะฮะหรือทำให้เป็นบัตรเสียหรือทำให้บัตรเสียเป็นบัตรดี
อืม
นะครับ ถ้าฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีและปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดห้าปี
อืม
จงใจก็คือสมมุติว่าถ้าจงใจทำให้บัตรเสียก็คือประการแรกเนี่ยอาจจะไปกา ใช่ไหมแล้วก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่ามันจะทำให้บัตรเสียนะก็ตีตัวกาเข้าไปอย่างเงี้ยมันทำให้เป็นบัตรเสียคือจงใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือไม่อีกทีก็จงใจมาฉีกให้ดูต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอันนี้ผิดแน่นอนค่ะ
อันนี้ถือว่าจงใจอันนั้นผิดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้าม ไม่ให้ผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาหมายถึงหน่วยราชการ หรือหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจนะหรือนายจ้างเนี่ยขัดขวางหน่วงเหนี่ยวหรือไม่ให้ความสะดวก นะครับในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้างแล้วแต่ละกรณี
ค่ะ
กรณีนี้นะถ้าฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือห้ามไม่ให้มีการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งนับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา
อืมค่ะ
ของวันก่อนวันเลือกตั้ง
อืม
นะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับความจริงเราบันทึกบันทึกเทปไว้ตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหมแต่ออกอากาศ
อ่าเราออกตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วรายการเนี่ยจะออกอากาศวันอาทิตย์แต่ว่าเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ
ออก วันอาทิตย์ครับ
จะเป็นวันที่เรียกว่าทีมงานก็อาจจะมีภารกิจวุ่นวายกันนิดนึง เนื่องจากว่าเป็นวันที่จะมีการใช้สิทธิ์ล่วงหน้าณเขตเลือกตั้งนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็เลยมีการบันทึกเทปในวันนี้ค่ะ
ครับ เอ่อเนื่องจากมีการเลือกตั้งล่วงหน้าวันวันที่ ยี่สิบหกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่คืนวันก่อนวันเลือกตั้งตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นมาตั้งแต่
ยี่สิบหกค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์
ค่ะ
นะครับไปจนกระทั่งสิ้นสุดวันเลือกตั้ง
อืม
นะครับห้ามไม่ให้มีการโฆษณาหาเสียง
อืม
นะครับเราติดแผ่นป้ายโฆษณาอะไรต่างๆนี่ก็ห้ามหมด
อืม จริงหรือเปล่าคะอาจารย์ที่ที่บางทีมีข้อมูลอีกอันหนึ่งอะนะคะ ที่ที่ทางกกต.ออกมาให้คำตอบก็คือไม่เชิงว่าห้ามเลย เพราะถือว่ายังไม่ใช่วันเลือกตั้งจริง แต่เอ่อจะเป็นลักษณะที่ว่าไม่ให้ไปหาเสียงใกล้ๆกับเขตที่มีการเลือกตั้ง อ่า เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือห้ามไปเลย
ถ้า ถ้าในหน่วยเลือกตั้งใช่ไหมฮะถ้าในหน่วยเลือกตั้งก็ห้ามมีการหาเสียงอยู่ละ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ในหน่วยเลือกตั้งเพราะว่าในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันมันมีเป็นบางที่เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะมันไม่ได้มีทั่วราชอาณาจักรเหมือนอย่างเลือกตั้งใหญ่
คือเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเขาจะใช้ไปเลือกตั้งที่เขต ใช่ไหมคะ จะไปเลือกตั้งที่เขตจะจะจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับการเลือกตั้งวันจริง
ใช่ครับ อย่างที่โรงเรียน นะฮะ
ซึ่งวันจริงเนี่ยประชาชนสามารถจะไปใช้เสียงในในเขตเลือกตั้งย่อยใกล้ๆบ้านได้ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยซึ่งเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยต้องไปใช้ที่เขตเท่านั้น
ต้องไปใช้ที่เขต
อืม ค่ะ
ในเวลาเดียวกันก็ห้ามไม่ให้หาเสียงบริเวณที่เป็นเขาเรียกปกติเขาเรียกปริมณฑลแต่เนื่องจากมันเป็นเขตใหญ่มาก
อืมค่ะ อืม อืม
เพราะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งผู้คนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนเป็นหมื่นๆคนอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าบริเวณนั้นนะครับอย่าอย่าขับรถหาเสียงไป
โอ้ถ้าเปิดแล้ววุ่นวายนะคะอาจารย์ ใช่ <coughs> คือถ้าถ้ามีนี่วุ่นวายนะอาจารย์
บริเวณรอบนั้น นะฮะ
มีคนกำลังเข้าคิวจะไปกา แล้วก็มีเสียงอย่าลืมเลือกผมนะครับ เบอร์นั้นเบอร์นี้พรรคนี้อ่ะ
<laughs> อันนั้นห้ามฮะต้องห้าม
อันนี้เรียกว่าไป motivate กันหน้าเลย
แต่ไม่ได้หมายความว่าในบริเวณอื่นนะฮะที่ไม่ได้เป็นพื้นที่สำหรับการลงคะแนนเนี่ยนะครับก็ก็ยังโฆษณาได้ตามปกติ
ค่ะ ค่ะ อ่ายังได้นะคะ
นะครับเหมือนกับเรื่องของการจำหน่ายจ่ายแจกจัดเลี้ยงสุราเหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็ห้ามตั้งแต่วัน สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
ไปจนกระทั่งถึงวันสิ้นสุดวันเลือกตั้ง
ก็คือวันนี้ล่ะ
ก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะก็เช่นเดียวกันนะครับในเขตที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับมันก็เป็นบริเวณจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สถานที่อื่นก็ยัง
อืม
สามารถที่จะจำหน่ายจ่ายแจกได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นวันเลือกตั้งจริงอันนั้นห้ามหมด
อืม
ทั่วราชอาณาจักรเลยตั้งแต่ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยแผ่นป้ายก็ต้องปลดหมดแผ่นป้ายโฆษณารถโฆษณาอะไรต่างๆต้องปลดหมดนะครับ
อืมอันนั้นต้องหยุดเลย ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าฝ่าฝืนนะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็เมื่อกี้ก็พูดไปนิดหนึ่งนะฮะห้ามมิให้ผู้ใดขายจำหน่ายจ่ายแจก
อืม
หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งในระหว่างสิบแปดนาฬิกา
ค่ะ อืม
ของวันก่อนวันเลือกตั้ง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎข้อห้ามค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับใช่ไหมครับแล้วข้อสุดท้ายสำหรับบุคคลทั่วไปก็คือห้ามมิให้ผู้ใดเปิดเผย หรือเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการลงคะแนนเลือกตั้งในระหว่างเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดการลงคะแนนเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
ถึงเวลา สิบห้านาฬิกา
ค่ะ
นะถึงปิดหีบบัตรเลือกตั้งแล้วนะครับฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะฮะ คือสงสัยอยู่นิดนึงว่าโทษตรงนี้ทำไมเบาจัง ใช่ไหมฮะเพราะว่าการห้ามเปิดเผยผลสำรวจการลงคะแนนเสียงของประชาชนนี่นะครับมันมี
ค่ะ คือเรื่องเรื่องของโพลอืมค่ะ
มันมีผลมากมันไม่เรื่องของโพลมันมีผลมากนะฮะเพราะฉะนั้นที่เขาห้ามเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยก่อนวันเลือกตั้งนี่นะครับถูกแล้ว
มันชี้นำ ค่ะ ค่ะ
แต่พอไปดู บทกำหนดโทษนี่นะครับฝ่าฝืนเนี่ยถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน
บทลงโทษอืม
หกหมื่น บาท
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีคนที่ประสงค์ที่จะใช้โพลเนี่ยนะครับเป็นตัวกระตุ้นหรือชี้นำในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขายินดีที่จะเสี่ยงให้ใครก็ได้นะครับ
อืม ใช่ค่ะปล่อยออกไป
ให้ใครก็ได้เนี่ยไปเปิดเผย
อืม
ใช่ไหมครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่เป็นตัวการอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าให้ใครก็ได้ไปเปิดเผยเพราะโทษมันจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน
จริงๆแล้ว ค่ะ
หกหมื่น บาท
ค่ะ
ไม่เกินสามเดือนเนี่ยอาจจะ
น้อยมาก
อาจจะสิบห้าวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ ก็แล้วแต่จะประนีประนอมกันนะคะ
นะ
โดยเฉพาะเรื่องของโพลเนี่ย ทุกวันนี้มันก็จะมีโพลทั้งที่เป็นโพลของภาครัฐ แล้วก็เป็นโพลของภาคเอกชนที่เราทราบกันดีนะคะ
ครับ
ส่วนภาครัฐเชื่อว่าน่าจะควบคุมได้ แต่ภาคเอกชนนี่สิ แต่เท่าที่ทราบก็คือเขาบอกว่า ไม่ได้ห้ามในเรื่องของการที่จะไปสำรวจ คือไปสำรวจได้แต่ห้ามเผยแพร่โฆษณาประชาสัมพันธ์ออกทางสื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์ แต่อาจจะมีการเคลื่อนไหวลงไปสำรวจทำ questionnaire ทำ แผ่นกระดาษไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
คือห้ามเปิดเผย
แต่ห้ามเปิดเผย
ห้ามนำเอาผลของการสำรวจเนี่ยมาเปิดเผยหรือนำไปเผยแพร่เจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
การ ในระหว่างเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดการลงคะแนนก็คือถึงเวลา สิบห้านาฬิกา
อืม
อย่างเช่นอย่างอย่างพวก exit poll นั่นก็เหมือนกันนะครับก็จะเปิดเผยได้ก็ต่อเมื่อหลังปิดหีบ
ค่ะ อืม
บัตรเลือกตั้งไปแล้ว
ค่ะ
นะ สรุปว่าห้ามไม่ให้มีการเปิดเผย ผลการสำรวจการลงคะแนนเสียงของประชาชน
อืมค่ะ
เจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งพูดถึงโพลนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ย โพลที่น่าเชื่อถือได้ นะครับส่วนมากจะเป็นโพลของภาครัฐ
อืม
เพราะว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือมีบุคลากรเนี่ยพร้อมนะก็มีหน่วยงานทั่วทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาจะไม่เอามาเปิดเผย
อืม
ใช่ไหมครับที่เปิดเผยกันอยู่ทุกวันเนี่ยส่วนมากเป็นเป็นโพลของภาคเอกชนหรือไม่กับโพลของมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำผลโพลยังไงก็ไม่ทราบได้นะบางทีเนี่ยสามวันเนี่ยออกมาตั้งออกมาสามครั้งอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นส่วนประกอบอันนึงเท่านั้นเองนะฮะ จะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนแต่มันจะมีผลทางด้านจิตวิทยาอยู่บ้างมีมีผลในทางชี้นำอยู่บ้างแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
กฎหมายห้ามไว้ก็ถูกละนะฮะก่อนเจ็ดวัน ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับห้าม
ห้ามมีออกมา
นำมาเปิดเผย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีการซิกแซกอะไรต่างๆอย่างที่บอกเนี่ยถ้าพูดถึงโทษแล้วโทษมันเบามาก
อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้คำถามค่ะอาจารย์ถามว่า มีการแจ้งเข้ามานะคะ บอกว่ามีเรื่องของปัญหาทุจริตที่เกิดขึ้นเนี่ย โดยตอนนี้เนี่ยมันมี แหล่งข่าวที่ออกมาปล่อยข่าวเรื่องนี้ก็บอกว่า มีการมีการเขาเรียกว่าประสานกับผู้มีอิทธิพลที่เชื่อมโยงถึงบุคคลระดับชาติ แล้วก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่กาบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าจากอำเภอมาก่อน นะคะแล้วก็กาบัตรในหน่วยเลือกตั้งในช่วงที่ไม่มีประชาชนเข้าไปใช้สิทธิ์แล้วก็มีช่วงก่อนปิดหีบเลือกตั้งด้วยถ้าหากว่ามีการกระทำแบบนี้แล้วมีหลักฐานยืนยันเข้าข่ายความผิดข้อไหนคะอาจารย์
อ๋อถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่มีความผิดข้อหาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม ค่ะ
นะฮะ ก่อให้เกิดคุณและโทษกับผู้สมัครรับเลือกตั้งอันนั้นโทษหนักนะฮะจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดสิบปี
ค่ะ อืม อืม อ
นะฮะมันโทืษหนักอยู่แล้วถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะแต่นี่ในส่วนของประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันได้จำได้ไหมครับคุณตรีนปางว่า
ม ค่ะ
ตอนที่กกตเนี่ยพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินตั้งหกล้านกว่าใบเนี่ย
อืม
ผมเป็นคนตั้งข้อสังเกตเองนะครับว่า
ใช่ค่ะ
จะเอาไปใช้ใน การทุจริตเลือกตั้งหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าแต่ละหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับเขาก็มีจำนวนบัตรเลือกตั้งเนี่ยซึ่งมันพอดีกันกับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
มันพอดีกับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางที่จะโยกไปโยกย้ายไปไหนได้แต่ว่าถ้าจะมีวิธีการบอกว่ากาบัตรล่วงหน้ามาเลย
อืม
นะฮะแล้วถึงเวลาก็เอาไปใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่วิธีวิธีเดียวก็คือกาบัตรเลือกตั้งที่พิมพ์เกินนั่นแหละครับ
อืม
ที่พิมพ์เกินตรงนี้มันถึงได้อันตรายมาก
ค่ะ
นะครับแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับผมว่าสิ่งที่ประชาชนควรจะต้องจับตามองนะนอกจากเตรียมตัวเองแล้วเนี่ยนะครับยังจะต้องเตรียมตัวที่จะไปตรวจสอบด้วยไปควบคุมด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆปกติเนี่ยเราบอกว่า ที่ เปิดหีบบัตรเลือกตั้งมันแปดโมงเช้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไปสักแปดโมงกว่าเก้าโมงก็ได้
อืมค่ะ
เชื่อไหมครับคุณตรีนปางสมัยหนึ่งนะในที่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
นะในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับมีบางคนเขาไปสังเกตเห็นว่าเขาไปที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยประมาณแปดโมงสิบห้านาที
ค่ะ
พอเขาไปถึงแล้วนะในบริเวณหน่วยเลือกตั้งเนี่ยจะไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่นะครับแสดงว่าผู้คนยังไม่มาแต่เชื่อไหมครับว่าหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยพอเปิดขึ้นมาเนี่ยมีบัตรเลือกตั้งกองอยู่ก้นหีบเนี่ยหลายร้อยใบแล้ว
อืม ค่ะ คือแปดโมงเช้าเพิ่งเปิด
แปดโมงเช้าเพิ่งเปิด
แต่มีบัตรเต็มแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการป้องกันตรงนี้ป้องกันไม่ให้มีการทุจริตตรงนี้ได้ก็คือไปจะเช้ากว่านั้น
ค่ะ
อาจจะไปสักเจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงครึ่งนะฮะ
อืม จะได้ไปดูเลยนะคะ
ก่อนที่ก็จะเปิดหีบเพราะว่าตอนที่เปิดหีบเนี่ยเขาจะต้องมีคณะกรรมการเป็นสักขีพยานใช่ไหมครับ
อืมอืม
เปิดหีบขึ้นมาก็ต้องดูว่าในหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยตอนที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันมีบัตรรออยู่ในนั้นหรือเปล่า
ค่ะ อืม
หรือไม่อีกทีถึงแม้จะปิดไปแล้วใช่ไหมครับเปิดหีบบัตรเลือกตั้งแล้วก็ปิดแล้วล็อกกุญแจแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับในระหว่างนั้นแปดโมงกว่าถึงเก้าโมงเนี่ยคนยังไม่มาใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับไอ้บัตรเลือกตั้งที่กาเอาไว้แล้วเนี่ย ดีไม่ดีนะเขาก็กาแล้วก็ใส่หีบบัตรเลือกตั้งไปเลย
อืม
ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกนะครับถึงบางหน่วยเลือกตั้งเนี่ยพอเขาไปเห็น ในหีบบัตรเลือกตั้งเขาไปเช้าสายนิดหน่อยนะแค่เก้าโมงเท่านั้นเองปรากฏว่าคนที่ลงคะแนนไปเลือกตั้งล่วงหน้าเลือกตั้งก่อนหน้าเขานี่นะครับปรากฏว่ามี
ค่ะ
มีบัตรเลือกตั้งกองอยู่ที่ที่ก้นหีบแล้วเป็นร้อยๆใบแล้ว
คือขึ้นมาเกือบครึ่งแล้วนะคะ
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
มันเป็นไปได้สองกรณีกรณีหนึ่งคือกาแล้วเลือกเรื่องหน้า อย่างที่คุณตรีนปางว่า
อืม ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งก็คือกรรมการในหน่วยเลือกตั้งเองกาใส่เอง
อืม เนี่ยอาจจะเข้าข่ายอย่าง อย่างข้อที่ ที่ได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ก็คืออาจจะมีการกาบัตรเลือกตั้งกันมาก่อน
นี่ครับคือเรียกโกงแน่นอนแน่นอนฮะ
อืม อืม
โกงถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็โทษหนักแล้วถ้าเป็นบุคคลภายนอกนะฮะถ้ามาทำอย่างนี้ก็โทษหนักเช่นเดียวกันนะครับจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีเหมือนกัน
ค่ะ อืม
โทษมันแรงฮะแต่ปัญหามันอยู่ที่คนกลางด้วย
ค่ะ
คนที่คุมกฎก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งนี้มีตั้งแต่ระดับเขตเลือกตั้งใช่ไหมครับระดับจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
ระดับกกตกลาง
ค่ะ
นะครับแล้วยังมีผู้อำนวยการการเลือกตั้งอีก
อืม
มีคณะกรรมมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอีกนะครับทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็เป็นกรรมการในกรรมการการเลือกตั้ง
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
แต่นี่คือประชาชนเองนี่ก็ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งละที่จะช่วยในการสอดส่องสังเกตการณ์ในเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะคะอาจารย์เขาบอกว่าถ้าหากว่าเห็นความไม่ชอบมาพากลเนี่ย
ผมเคยพูดไว้ว่า
หากว่ามีโทรศัพท์มือถือที่สามารถบันทึกภาพได้อะไรอย่างเงี้ยบันทึกเอาไว้
แน่นอนครับ ต้องทำไว้
อืม ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดคราวนี้นะครับต้องไปที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับให้เช้ากว่า
อืม
ให้เช้ากว่าที่เคยไป
ไปเจ็ดโมงเช้าเลย
วันนั้นทั้งวันเป็นวันของประชาชนแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นวันสำคัญของประชาชนแล้วนะครับ
อืม
ไม่มีวันไหนสำคัญไปกว่าวันนี้แล้วเพราะฉะนั้นต้องตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะฮะหรือตีห้าหรืออย่างช้าที่สุดก็หกโมงนะฮะ
ค่ะ อืม ไปนั่งดูเลยดูหีบก่อนเลย
อาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หุงข้าวหุงปลากินเสร็จให้เสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ไปนั่งดูสักเจ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ อืม
หรือไปถึงเจ็ดโมงก็ยังดี
ค่ะ
ลงคะแนนเลือกตั้งแล้วก็ยังเพิ่งอย่าเพิ่งวางใจนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับ
ค่ะ
นะฮะ ก็ต้องคอยเฝ้าดูอยู่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่พูดกันบอกว่าเราจะมีคนไปคอยเฝ้าหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีได้ข่าวว่ามีผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองหนึ่งออกมาโวยวาย
อืม ค่ะ
หาว่าทำอย่างนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่ผิดนะฮะไม่ผิดนะครับการที่ประชาชนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็สังเกตการอยู่นะครับถือว่ามันเป็นสิทธิของเขา
อืม ค่ะ
นะครับ มีกฎหมายข้อไหนมาห้ามนะครับ
อืม
นะฮะแสดงว่าคุณจ้องจะโกงหรือเปล่า
ค่ะ
คุณถึงไม่อยากให้คนมาเฝ้า
เพราะว่าตอนนี้กกตเองก็เรียกว่าอนุญาตแล้วนะคะ ที่จะให้แต่ละพรรคเนี่ยสามารถที่จะส่งกลุ่มผู้สังเกตการณ์มาได้
คือคือผู้สังเกตการณ์แล้วก็ตั้งเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองของผู้สมัครรับเลือกตั้งเข้าไปนั่งในหน่วยเลือกตั้งในในในที่กาบัตรเลือกตั้งแล้วนะครับอันนั้นเป็นคนละเรื่องกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนั้นเป็นกฎหมายที่เขาอนุญาตให้แต่ละพรรคการเมืองผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่ละคนเนี่ยตั้งตัวแทนเข้าไปนั่ง
อืม ค่ะ
นะครับก็คอยจับผิดคอยตรวจสอบกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นการตรวจสอบภาคประชาชน
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม คือในส่วนของประชาชนเองก็ต้องอ่า
ส่วนของประชาชนเองฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยก็คือคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
เมื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งของเขา
ค่ะ
เสียงหนึ่งฮะที่เขากาลงไปแล้วไปหย่อนในหีบบัตรเลือกตั้งก็คือสมบัติชิ้นหนึ่งของเขา
อืม
แล้วก็ในบรรดาสมบัติชิ้นหนึ่งนี่นะครับหลายๆชิ้นครับก็กลายเป็นสมบัติซึ่งเป็นของประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนมีสิทธิโดยชอบธรรม
อืม
นะฮะที่จะเฝ้าตามดูแม้กระทั่งเฝ้าสังเกตการดูนะครับว่าคนที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วไปแสดงตนเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งขานชื่อออกมาเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะดูนะครับบอกว่าคนนี้เป็นคนเดียวกันกับ
อืม อา ใช่หรือเปล่าค่ะ
ที่กรรมการในหน่วยเลือกตั้งนั้นขานชื่อหรือเปล่าเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่ก็ต้องโวยก็มีสิทธิ์ที่จะโวยเหมือนกันนะฮะจนกระทั่งนับคะแนนจนกระทั่งปิดหีบบัตรเลือกตั้งแล้วก็ต้องดูอีกนะครับว่าเวลาขานคะแนน
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะขานไปตามนั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าชูขึ้นมาแล้วบอกว่าบัตรเสียบัตรดีบอกว่าเป็นบัตรเสียหรือไม่ก็กาเบอร์อะไรก็ไม่รู้ก็
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขานเป็นเบอร์นั้นตลอดไอ้คนเขียนเหมือนกันนะครับก็ต้องดูเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาขานเบอร์นี้แล้วไปกาเบอร์อื่นหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ไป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 ใส่คะแนนในเบอร์อื่นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นสิทธิของประชาชนนะครับที่จะต้องคอยตรวจสอบหรือแม้กระทั่งนับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องดูผล
อืม ค่ะ
ถ่ายผลไว้เลยนะครับว่าหน่วยเลือกตั้งนี้นะครับผลคะแนนเบอร์นั้นได้เท่าไหร่เบอร์นี้ได้เท่าไหร่ถ่ายเอาไว้เลย
เขาอนุญาตใช่ไหมคะอาจารย์ให้ใช้วัสดุกล้องเกลิ้งอะไรอย่างนี้ไปเก็บภาพได้
เพราะว่า อย่าไปถ่ายในในในหน่วยเลือกตั้ง
อืม
ในในคูหาเลือกตั้งเข้าไปไม่ได้
ก็ซูมจากด้านนอกก็ได้อืมค่ะ
ก็ซูมจากด้านนอกก็ได้ฮะไม่มีปัญหาแต่ว่าในหน่วยเลือกตั้งในคูหาเลือกตั้งเนี่ยเขาใช้ห้ามใช้อุปกรณ์ในการถ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็ยังไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องตามดูเพราะว่าอะไรนะครับเพราะเขานับคะแนนที่หน่วย
ก็ ค่ะ อืม
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยครับเขาจะมีผล นะเขาเรียกโพย
ค่ะ
ผลประกาศคะแนนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะเอาผลโพยคะแนนเนี่ยนะครับส่งไปที่ ที่นับคะแนนรวมที่กลาง
อืมอืม
ที่เขตหรือที่อำเภอหรือที่โรงเรียนอะไรก็สุดแล้วแต่
อืม
ตรงนั้นก็ต้องไปดูอีกนะครับว่าคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่ปรากฏเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยพอไปโผล่ที่
อีกที่หนึ่งอ่าค่ะ
นับคะแนนรวมกลางนะมันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือถ้ามันเปลี่ยนไปถ้ามันเปลี่ยนไปก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนผลของการ
อืม อืม ค่ะ
คะแนน
ก็ต้องมีคือจริงๆคะแนนมันต้องสรุปตั้งแต่ที่หน่วยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
พูดไปแล้วเนี่ยมันร้อยแปด อ๋อสรุปแล้ว
อ่าต้องมีการสรุปแล้ว
สรุปแล้ว ที่หน่วยเลือกตั้งที่ นับคะแนนที่ส่วนกลางนั้นก็คือมีหน้าที่ที่จะรวมรวมเท่านั้นเองรวมผลคะแนน
อืม ค่ะ
จากทุกหน่วยรวมกันแล้วแล้วก็ประกาศผลผู้สมัครรับเลือกตั้งเบอร์นั้นเบอร์นี้ได้เท่าไหร่แล้วก็พรรคการเมืองในระบบปาร์ตี้ลิสต์ได้เท่าไหร่
อืม ค่ะ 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 อ่ะ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเรียกว่ารอบคอบกันนิดนึงอะนะคะในเรื่องนี้
พูดง่ายๆว่า ภารกิจของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยแล้วก็รักชาติบ้านเมืองรักความยุติธรรมในคราวนี้นะครับ
สำคัญทีเดียว ค่ะ อืม
ตื่นแต่เช้ามืด
อืม ตื่นแต่เช้าเลย
นะฮะตื่นแต่เช้ามืดแล้วก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปพร้อมกันก็ได้ครับครอบครัวหนึ่งมีสี่ห้าคนก็แบ่งๆกันไปผลัดไปกันไป
ค่ะ ค่ะ แบ่งๆกันไป อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็
ก็เป็นเรื่องที่อาจารย์จะฝากกันไว้
หลังจาก
ค่ะ
ลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าเพิ่งหนีไปไหน
อืม
นะฮะแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ฝากฝากกันไว้
อืม
นะฮะฝากเพื่อนบ้านไว้ก็ได้อะไรต่างๆแต่ว่าอย่าไป
ก็เฝ้าจับตาดู
อย่าไปพูดคุยกันถึงเรื่องของผลการลงคะแนนอะไรต่างๆอย่าไปพูดถึงนะฮะพูดถึงเรื่องอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าจะไปอยู่บริเวณนั้น
ค่ะ อ่า อ่า เอาไว้กลับบ้านแล้วค่อยไปคุยอีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของ
ครับ
เอ่อ บัตรเลือกตั้งครั้งนี้ที่เขาบอกว่าสร้างความสับสนให้กับประชาชนมากทีเดียว
ครับ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ อาจารย์คณินจะมาทำความเข้าใจว่าทำอย่างไรกาอย่างไรไม่ให้เป็นบัตรเสีย
ครับ
นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ